โฟกัสนี่จะมีมีด ตัวชุดกลึงใบมีดตัวนี้นะฮะจะอยู่ติดกับตัวเครื่องนะครับ
ครับ ครับครับ
วิธีการติดตั้งก็คือต้องใช้อะแดปเตอร์ต่อไปที่ดุมล้อนะครับ ต่อไปที่ดุมล้อนี้แล้วเอาเครื่องเนี่ยมายึดติดกับดุมล้อ
ครับ
นะครับแต่จุดดีเครื่องรุ่นนี้ก็คือสามารถปรับชดเชยค่า runout เนี่ย automatic นะครับ
ครับ
แต่ต้องคอยระวังนะครับลูกปืนล้อจะต้องไม่หลวมนะ
อ่า
ถ้าลูกปืนล้อหลวมเนี่ย
เครื่องจะไม่ยอมเจียร์
มันอาจจะไม่ชด จะไม่ยอมชดเชยให้นะครับ
ครับ โอเค
นะครับนี่นี่จุดความแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูวิธีการจับยึดนะครับ
อ่า ก็คือต้องหมุนตัวชุดใบมีดไปตามตำแหน่งคาลิปเปอร์
ครับ
ครับ
ตีลังกากลับ
อ่าฮะ ความแตกต่างมันตัวนี้ก็ยากนิดหนึ่งตอนที่ว่ามันยกน้ำหนักเครื่องทั้งตัว
ครับ ครับมันต้องรับน้ำหนักทั้งหมดครับ
ใช่ไหมฮะ อ่า ตัวตัวนั้นจะเป็นชุดใบมีดอย่างเดียวใช่ไหมฮะที่เราไปติด
ครับ ตัวดุมล้อเนี่ยต้องรับน้ำหนักจากตัวเครื่องเนี่ย
อืมฮะ
ตรง
อืมเครื่องมันจะไม่ตรงตัว
ตัวนี้นะครับ ค่านะครับ ตอนนี้เครื่องมันจะปรับชดเชย นะแต๊กแต๊กแต๊กเสียงจะปรับความชดเชยความเบี้ยว ปรับให้ตรงนะครับ โดยการปรับก็จะมาเตะตรงนี้ครับ เตะจุดจุดนี้ฮะ ให้มันนิ่งนะให้มันตรง
ถ้าตัวนี้มันก็จะลงไปเรื่อยๆ
ครับจะลงมาหาให้ตรงที่สุดนะครับมันจะเริ่มเจียร์
ครับ อีกหนึ่งความแตกต่างก็คือถ้าลูกปืนล้อแตกตัวเมื่อสักครู่
ลูกปืนล้อหลวมต้องไปแก้ไขก่อน
อ่าแต่ถ้าตัวเมื่อสักครู่ก็คือเกียร์ได้ตัวนี้ก็คือมันไม่ยอมเกียร์ให้เลย
นะครับ ครับ ครับมีเจียร์ให้เพราะว่าถือว่ามีเบี้ยวเยอะนะครับ
อืมครับ
แต่เห็นว่าก็ยังมีแกว่งใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ครับมีแกว่งเหมือนกันอ่า
นะครับ
ครับ
โอเค เจียเลยครับ
เริ่ม อ่านี่เข้าได้แล้ว
เริ่มตูนแล้ว อันนี้ฮะมันชดเชยให้อยู่ตรงกลาง
อืม
ทำรันเอาให้
ในราคาต่างกันสามเท่าตัว
ครับอันนี้ก็ราคาอยู่ที่สองหมื่นแปด
สองแสนแปด
แค่สองแสนแปดตัวที
ครับ
ที่การเจียร์ก็มัน เนี่ย
ครับ
ชดเชยอย่างนี้เฉย
อ่าชดเชยการบิด
แต่อย่างเงี้ยไม่ได้ชดเชย
อ๋อ
เครื่องมันเลยอย่างนี้
ครับ
คือบนล่างอ่ะใกล้ใกล้ศูนย์เลยแต่ซ้ายขวาเนี่ยนะเครื่องมันเลยแข็งเนี่ย
ครับ ครับ อืมอืมอืม อืม
ดูจากวิธีนะ
ครับ
ความแตกต่างก็คือวิธีการใช้งานก็คือเอาตัวชุดใบมีดตัดเนี่ยไปติดยึดยึดติดอยู่กับชุดคาลิเปอร์ของเบรก
อ่าครับ อ่าครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นแค่เพียงมอเตอร์ตัวหนึ่งที่ทำทำให้ล้อมันหมุนเกิดการหมุน
ครับ อือฮึ
แต่วิธีการเจียก็อยู่ที่ชุดใบมีดตัวนี้นะครับ
อ่าครับ
ไม่ต้องปรับตั้ง
อ่าฮะ
ชดเชยค่า runout นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาท
ครับ
นะครับ หกหมื่น บาท
อืม ตอนนี้ใส่ตัวเขาเรียกตัวอะไรครับเนี่ย
กันยางกันสะท้าน
อ๋อ ยางกันสะท้าน ครับ มันก็จะ อันนี้เป็นปุ่มการใช้งานนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นหมุนซ้ายหมุนขวา อ่า อันนี้ตัวมอเตอร์จะปรับได้ แล้วก็ปุ่ม หยุดฉุกเฉิน อ่า ตัวนี้กดลงไปมันก็จะหยุดเลย ถ้าสมมุติว่าเกิดมีเหตุอะไร อ่า ครับผม
โอ้อันนี้ใช้ได้เลย พอแล้วพอแล้ว มีก็ไม่เอามาใช้
ตัวนี้อ่า ก็จะเป็น ปุ่ม เปิดปิดการสไลด์ auto ของใบมีดนะครับ อ่า สไลด์ออก auto นะครับ พอเวลาเราปาดหน้าไปเสร็จรอบนึงปุ๊บเนี่ย เราก็กดปุ่มตัวนี้ อ่า มันก็จะสไลด์ auto ของมันออกมาเอง
ที่อาจารย์
อ่า ติดตั้งมีดเจียจานนะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือเอาใบมีดออกจากกันก่อน อ่า หมุนใช้ตัวนี้หมุนนะครับ
คือมันหด
อืม ให้มันหด ให้มันทางออกจากกันว่างั้นเถอะอ่า
อืม ยึดน็อต
ยึดน็อตกับรูเดิมของคาลิปเปอร์
อ่า
ครับ ลักษณะเข้าที่นะครับถึงก็ แน่นแน่น ถ้าใส่ถูกต้องก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
อ่าน็อตน็อตหกเหลี่ยม
โอเค ทีนี้ก็คือมีย้ำน็อตตัว
หกเหลี่ยม
อ่าครับ ก็คือไม่ต้องแน่นมากใช่ไหมครับพอตึงใช่ไหมครับ
ครับ ตึง สิบหก แน่นะ หักให้ตรงหักร้อยตรงอันนี้เสร็จ
โอเค ครับทีนี้ก็หักล้อกลับมา ให้อยู่ในลักษณะตรง
เราจะยึดตัวขาโอเค อ่า
นะครับทีนี้ใส่ตัว
น็อตมาน็อตล้อ
อ่าเอาน็อตล้อมาสวม
เอาแหวนมาตรง
นะครับทีนี้ ใช้ตัวหมุนด้านล่างปรับขึ้นลงตาม center ของตัวรถ อ่าฮะ ไอตัวนี้จะปรับได้ค่อนข้างละเอียดกว่าและก็สะดวกกว่า ลองดูให้มันเข้ากันก่อนอ่าพอเข้าได้เสร็จปุ๊บ ต้อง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 ให้มันตรงนะฮะ อืม โอเค ทีนี้ก็มาล็อกตัวนี้ กดลงไปได้เลย ปึ๊บอ่า ดันเข้าให้สุด แล้วก็กด โอเคอันนี้นะครับ
อ่าปรับ
จะมีหมุนซ้ายขวาตัวนี้ก็เราก็ถ้ายังไม่ตรงเราก็ลงมาปรับอีกรอบหนึ่ง
ปรับ
นะฮะค่อยๆหมุน
ปรับให้มันแกว่งน้อยที่สุด
ครับ โอเค
โอเค
ครับ
เคลียร์ ปรับมีดเข้าไปข้างในสุด
อ่าคราวนี้เราก็จะเริ่มปรับมีดเข้านะฮะค่อยๆปรับเข้า
นี่ออโต้อยู่
จะมีลักษณะเป็น auto แบบ semi auto นะครับปรับด้วยมือได้ด้วยปรับด้วยอ่าเครื่องให้มันสไลด์ออกมาเองก็ได้
นี่แล้วก็ ผลักใบมีดเนี่ยเข้าไปให้สุด
ครับ
นะครับผลักไปให้สุดถอยมานิดนึง ถอยนิดนึง ดีครับถอยมาครับ โอเคแล้วเราเอามีดกินเข้าไปนิดนึงฟังเสียงดังจี้แล้วก็หยุด แล้วก็ผลักทีวีเข้าสุดเลยทีนี้ผลักไปให้สุดที่เราต้องการจะสั่งจะปรับ
ถึงบ่าใน
ครับถึงบาใน สุดยังเข้าไปสุดแล้วนะอ้าวทีนี้เอาเข้าไปสองขีด
ไปไม่ได้ละ
ข้างละสองขีด
คือมันจะเป็นหน่วยวัดตรงนี้มันเป็นมิลเลยใช่ไหมครับอ่า
เป็นมิลนะเป็นมิลเลยครับ อ่าโอเคโอเคแล้วก็ล็อกครับล็อก แล้วก็เปิด auto เลยครับ
อ่าครับกดเปิดตรงนี้ออโต้ปึ๊บ
ครับ พี่ก็จะเดิน automatic จากจากในมาก็
เริ่มมานะครับ
โอ้งานไม่เยอะโอเค
อ่าโอเคเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็หมดละ ปิดปิดออโต้ตรงนั้นก่อน อันนี้ก็ ดึงให้ใบนี้ถอยไป
อืมปิด
อันนี้ก็อ่ากดอ่า
แค่นี้
ครับ
หัว
เรียบร้อย
ใช่ไหม เสื้อยังหยาบเลยเนี่ย